เผยข้อมูล VIVO X60T Pro 5G ผ่านการรับรอง 3C แล้ว มีชาร์จไว 33 วัตต์ เผยข้อมูล VIVO X60T Pro 5G ผ่านการรับรอง 3C แล้ว มีชาร์จไว 33 วัตต์ ณ ตอนนี้ทาง vivo ก็ได้มีการเปิดตัว VIVO X60 Series ออกมาแล้วถึง 4 รุ่นด้วยกันนะครับ ที่มีทั้ง VIVO X60 VIVO X60 Pro VIVO X60 Pro Plus และ VIVO X60T ครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลของรุ่น VIVO X60T Pro เผยมาจากฐานข้อมูล TC แล้วครับ จากข้อมูลของ TC เผยว่า VIVO X60T Pro มีรหัสโมเดลว่า V2120A รองรับการชาร์จไว 33 วัตต์ บนเครือข่าย 5G แบบเดียวกันกับเปิดตัวไปก่อนหน้านี้อย่าง VIVO X60T ครับ และน่าจะใช้ชิปเซ็ต Dimensity 1200 ที่ได้อัปเกรดจากรุ่น VIVO X60T ที่เป็น Dimensity 1100 ครับ บนระบบปฏิบัติการ Android 11 ครอบทับด้วย Origin OS และน่าจะให้แรมมาที่8 กิกส่วนรอมให้มาที่ 118 กิกครับ เอาละครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับว่าข้อมูลที่เผยมานี้จะเป็นจริงหรือไม่นะครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ